บิ๊กไซโตเขาเป็นคนที่รีบร้อนอยู่เสมอเลยก้าวต่อไปของฉันก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วห้ามนำสัตว์เข้ามาชนะในค่ำคืนนี้และฉันก็จะได้ใช้ชีวิตที่รายล้อมไปด้วยพวกสัตว์ที่ฉันรักพวกนี้และบอกต่อความสุขฉันให้กับพวกสัตว์และผู้คนไปทุกๆที่เลย
วางเราทำไมอ่ะ
วางไว้ก่อนนะไปกันเถอะฮิโรยุกิ ถึงเวลาอีเวนต์หลักของเราวันนี้แล้วล่ะครับหน้ากากสัตว์พบกับอะคาเดเมียออกเกอร์เอกาเหมา นักมวยปล้ำผู้สวมหน้ากากสัตว์จะมาเชิญหน้ากับอดีตนักสู้ยูโดเมา มาดูกันว่าศึกนี้จะยาวนานสักแค่ไหนและการต่อสู้แบบไหนที่พวกเราจะดูในค่ำคืนนี้ส่งไม่ต่อให้สบายเลยครับ
แมคเคเดเมียนโนเกอร์ และชายที่เพิ่งเข้าสังเวียนมา ชายผู้รักสัตว์เลี้ยงหมดหัวใจน้ำหนัก198 ปอนด์หน้ากากสัตว์นั่นเองจ้า
นักรบผู้แข็งแกร่งจากต่างโลกเอ่ย
เฮ้ยนายจะไม่แข็งแกร่งจริงเลยเมา ไม่เลวเลยนี่แต่ว่า
ฉันขอให้คุณขานรับฉันด้วยนะจ๊ะนะ
ฉันก็จะได้เปิดร้านขายสัตว์เลี้ยง
ปีนขึ้นสู่มุมเชือกของสนามแล้วครับและเขาก็กระโดดลอยตัวแล้วพร้อมกับฮิโรยุกิเดี๋ยวพวกเขาเริ่มจะเรืองแสงแล้วนั้นมันอะไรกันนะครับเอ้าพวกเขาหายไปแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยหน้ากากสัตว์หายตัวไปแล้วนะครับอ้าว
หน้ากากสัตว์
หายไปไหนอะ